จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับเราไปดูการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดพิจิตรกันบ้างครับจังหวัดพิจิตรนะครับจัดโครงการสวนสะอาดอากาศดีมีความสุขเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สวนกาญจนาเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเปิดโครงการสวนสะอาดอากาศดีมีความสุขเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อร่วมรณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันทำความสะอาดรักษาสวนกาญจนาเฉลิมพระเกียรติให้มีความสะอาดร่มรื่นมีความปลอดภัยเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรณรงค์ให้นักเรียนและประชาชนที่อาศัยในบริเวณนั้นรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของร่วมกันได้ช่วยกันดูแลรักษาทั้งความสะอาดทั้งเครื่องออกกำลังกายให้มีสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอโดยกิจกรรมในวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้หลังจากนั้นผู้ว่าพิจิตรได้ตัดหญ้าด้วยรถตัดหญ้าเป็นการเปิดทำความสะอาดซึ่งมีนักเรียนและประชาชนร่วมกันทำความสะอาดหลายร้อยคนช่วยกันสร้างให้สวนสาธารณะแห่งนี้มีความสะอาดน่าเข้าไปใช้บริการตรงตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้บ้านเมืองสะอาดน่าอยู่มีความปลอดภัยอีกด้วย